สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ต้นดอกไม้ ที่น้อยนิยมปลูกขายนะ ทุกปีก็จะมีดาวกระจาย แล้วก็ต้นโคมไฟญี่ปุ่นค่ะ กับต้น เจเรเนียม คนเขาจะนิยมซื้อมากค่ะเพื่อน กระถางนี้ก็มีสิบต้นน้อยขายร้อยบาท นี่ก็แล้วเจอเรเนียมก็ร้อยบาทเหมือนกันค่ะ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะเพื่อน ร้านน้อยอยู่กับติดถนนเนาะ รถ เห็นโบสถ์ไหมเพื่อน โบสถ์สองข้างทางเลย แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็น น้อยก็ไม่อยากถ่ายนะ เพราะว่าคน ถ่ายรูป <laughs> แล้วพาขึ้นไปขายไอศครีมเนาะ อยู่ร้าน ส่วนมากน้อยก็จะอยู่ร้านคนเดียว สามีก็จะอยู่ข้างๆแถวๆข้างบนถ้าเราต้องการเรียกเขาเนาะ เขาก็จะมาช่วย ช่วงนี้อากาศร้อนก็จะขายไอศครีม ก็จะ ยังไงเห็นไหมไอศครีมตรงนั้นก็ ตุ๊กตาหมีเครื่องประดับอะไรเงี้ย แล้วก็การ์ดวันเกิด เทียน ต้องสร้างเป็นตู้กระจกเนาะคุม จะมืดๆหน่อย ถ่ายย้อนแสงนะเพื่อน จะมีกรอบรูปนะ กรอบรูปก็ติดอันดับเหมือนกัน ก็ขาย ขายได้ที่มีทุกขนาดเลยค่ะ ขนาดเล็กขนาดใหญ่ราคา ร้านน้อยนี่จะราคาไม่ค่อยแพงค่ะ เราเอากำไรนิดๆหน่อยๆค่ะ จะเป็นลูกค้าประจำซะส่วนใหญ่ เปิดมาได้เกือบ อาทิตย์ครึ่งแล้วค่ะ ไม่มีอะไรเนาะ ก็อยู่ อยู่ร้าน ก็อย่างนี้แหละค่ะ นั่ง จะเป็นรูปเนาะ รูปปั้นของผู้หญิงเนาะ คนเขาถ้าเขาซื้อเขาก็จะซื้อแบบสะสม สะสม รูปปั้น มีกระเป๋า มีลิง น่ากลัวไหมเพื่อน ลิงนี้แพงค่ะ ลิงนี้ เป็นรูปปั้นเนาะ รูปปั้น ก็ขายได้เรื่อยๆแล้วเพื่อนก็อยู่ สร้อยคอมือแล้วก็สร้อยคอสวยนะเพื่อนนะสวยนะ น้อยไปแล้วล่ะเพื่อนๆขอบคุณมากนะคะ